ธีแก้ให้เซาสะอึก เซียนกรกำลังเฮ็ดครับ เดี๋ยวแนะนำอีกเทื่อหนึ่งว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันเซาสะอึก
เฮ็ดไปเดี๋ยวมันจะ อ๋อ เซาแล้วบัดนี้
อ๋อ คือว่าเซาแล้ว
โอ้ย ใหญ่มอง ใหญ่มอง ใหญ่มอง
เอายาดมกูเอาไปใส่
ไอ้ป๋อง
อ๋อ คือว่าเซาแล้ว เฮ็ดในสูตรบอกไอ้
บ่ ปกติ
บอก FC เด้อ
ปกติเซาอีหลี
บ่ เฮ็ดจั่งใดวิธีเซาสะอึกบอก FC เด้อ
เดี๋ยว ขอน้ำจะโบกก่อน
มันหมดสองติ๊กแล้วว่าสิกินมัน
ตอนนี้เนาะ แต่ว่า
เฮ็ดใด เฮ็ดใด แนะนำเด้อ กั้นหายใจหรือว่าอิหยังจั่งใด กลืนน้ำลายเทื่ออิหยังก็
กั้นหายใจประมาณชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> กั้นใจชั่วโมงหนึ่งก็บ่เซา มันก็เซาอยู่ล่ะว่า นี่ได้ไปวัดตั๊ว บ่ไปวัดก็ไปโรงพยาบาล แล้วบางช่วงนี่ไปวัดหลายๆ คันก็กั้นหายใจชั่วโมงหนึ่ง เอากลั้นหายใจแล้วครับ ประมาณจัก 5 วิ 10 วิได้ละ กินแล้วกิน แล้วก็ห้ามหายใจออกนะครับ กินน้ำตามลงไป เซาได้ครับบัดนี้ เซาแล้ว
เซาแล้ว
โอ้
เซา
บ่เซาบ่
สิฮากว่าไง
เซาอึกตัวสิฮากเด้บาด
บ่เซาอีหลี เอ้า แม่มึงเอ้ย บ่เซาอ่ะ บ่ ปกติเซาอีหลีเด้
บ่ มันมีสูตรใดแน่ อันจะนี่เซานี่
นี่ นี่ มึงนวดตรงนี้
คือบ่อืดน้ำลาย กั้นใจประมาณชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> กระโดดหูก็ตายตัว
ประมาณ 10 วิ ถ้าบ่อืดน้ำลายก็กินน้ำเปล่า
เออ
แต่ว่ากินน้ำเปล่าบ่เซาว่ะ
เนี่ย
ลองกลืนน้ำลายก่อน เออ ก็จะกั้นใจอยู่
รู้ว่าสิเซาบ่เซานี่
ติดแล้ว
เอากั้นใจ กำลังกั้นใจครับ กั้นใจละ ประมาณขาดอีกชั่วโมงหนึ่ง เอาลอง
บ่เซา
เซาบ่
บ่